สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพ้อกับยายจิตอีกแล้วเด้อค่ะเด้อมากินปอเปี๊ยะทอดนำกันนะพี่น้องค่ะปอเปี๊ยะใส่ไก่สับเนาะค่ะเนาะแล้วก็ผักพี่น้องน้ำจิ้มรสหวานหวานๆเด้อค่ะเด้อมาค่ะมากินนำกันเลยเนาะค่ะเนาะปอเปี๊ยะกรอบๆจ้า มาค่ะมากินปอเปี๊ยะนำกัน แซ่บค่ะแซ่บ ใส่ปอเปี๊ยะด้วยค่ะเด้อพี่น้อง แครอทแล้วก็หัวผักกะหล่ำพี่น้อง แล้วก็หอมเนาะหอมญี่ปุ่นแล้วก็ไก่สับด้วยค่ะเด้อ <coughs> ไก่บดผู้ใดมักหมูก็ใส่หมูบดผู้ใดมักไก่ก็ใส่ไก่ผู้ใดมักกุ้งก็ใส่กุ้งพี่น้องค่ะแล้วก็วุ้นเส้นพี่น้องค่ะเนาะตามด้วยแครอทค่ะแซ่บพี่น้อง ผักกินกับผักหยังก็ได้เด้อพี่น้องผักสลัดก็ได้ผักกะหล่ำก็ได้ หอมก็ได้ได้เบิด มื้อนี้มาเล่นผักพี่น้องนี่เน้นปอเปี๊ยะเด้อค่ะเด้อเนาะจุ่มน้ำกันค่ะพี่น้องจุ่มให้เบิ้งเด้อค่ะเด้อมาค่ะ ดูอีกทีนึงเดี๋ยวแกเบิ้งพี่น้องค่ะเด้อวุ้นเส้นผักไก่สับแล้วแต่เฮาสิใส่เอาพี่น้องแซ่บมันเด้อค่ะเด้อเฮ็ดขายก็ได้พี่น้อง <coughs> เฮ็ดกินก็ได้เฮ็ดขายก็ได้เฮ็ดกินก็ได้เฮ็ดขายก็ดี <coughs> อร่อยมากพี่น้อง <coughs> ซื้อเอาก็ได้เด้อค่ะเด้อเพื่อจะการให้ก็ซื้อเอาสั่งได้ ผู้ใดขี้คร้านเฮ็ดก็สั่งเอาพี่น้องค่ะ ซื้อเอา อือหือ ครับ ทอดไว้โดนเลยเด้อพี่น้องค่ะ กรอบนานอยู่ ฟังเสียงกรอบ เห็นปะ เสียงกรอบพี่น้อง ทอดไปโดนแล้วพี่น้อง ทอดจนเย็น ทอดจะได้กิน ขาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่พี่น้อง ถ้ากินทอดใหม่ๆนี่แซ่บครับ กรอบก็นี่อยู่พี่น้อง อันนี้กรอบคักแล้วเนาะ ฟัง กรอบคือเก่าพี่น้อง กรอบบ่ แซ่บ กับแตงกับแซ่บพี่น้อง ใส่ล้นๆ จุ่มมันเนี่ย อือหือ แซ่บ ชาเขียวพี่น้อง ส่งเองเด้อค่ะเด้อ เจอกันใหม่เด้อค่ะเด้อพี่น้อง สวัสดี